มา ปกติเห็นมาตามกันมาทำไมไม่มาเธอจ๋า
ผมไป
สงสัยมันคิดถึงเธอนะเนี่ยมันไม่มา
ผมก็ไปอยู่บ้านแล้วครับ
นึกว่าไปตามกันถ่ายมาใกล้ๆก็ได้ลูก
ผมกับบิ๊ก ไปซื้อน้ำแข็งผมก็ไปเรียกแล้วครับไม่เห็น
คุณยายด้วย
มันไม่เห็นหน้า
ได้ไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
ขึ้นโต๊ะก็ได้ขึ้นโต๊ะก็ได้
รถแดงครับ เพราะว่าไม่เห็นแล้วกัน
เดี๋ยว แล้วอันนี้ เอาให้ลูกสาวก่อน เอาตังค์ไปจ่ายแม่ด้วยเหรียญ5อยู่ตรงนี้อยู่ไหนวะ แม่ไม่เอาเหรออู้ขอบคุณครับ เธอได้หรือยัง ของเธออยู่ไหน ไหนแก้วเธอ ฮะ เอาเมื่อกี้กูก็เดี๋ยวกูเอาแก้วให้ เอา ไปกันหนูคุณตักเอา ขอบคุณค่ะน้ำแข็งเพิ่มเติมแก้วเดียวก่อนมันจะไม่พอคนข้างหลัง ซูมมาใกล้ๆก็ได้คุณเธอจ๋า มาเอาน้ำแข็งใส่เพิ่มได้นะคะอย่าเหยียบนมด้วยนั่น หนูตักน้ำแข็ง เดี๋ยวไปให้ครูน้ำหวานครูดาครูอะไรอีก จ้า ครูดาครู น้ำหวาน3แก้วลูก
ตั้งกิน
โอ้ยแก้วขึ้นหน่อยแต่ แก้วผสมคนเลย แต่ว่าเอาแค่แก้วเดียวมันหวานมันเอี่ยมแล้ว เดี๋ยวน้ำตาลจะขึ้นนะจ๊ะ
เป็นไร
แก้วใหญ่ครับเนี่ยเอาน้ำตาลจะกิน โอ้ดูแก้วยังตี ใส่น้ำแข็งอีกลูกมันจะแห้งคอ เพิ่มน้ำแข็งได้ เอาไหนใครจะไปเสิร์ฟคุณครู ครูดา
หนู
ไปอิมเสิร์ฟครูดา ระวังแก้วแตกยิ้ม ครูดาครูปู
แล้วครูน้ำหวานล่ะคะ
หนูเอาไปให้ครูน้ำหวาน ครูน้ำหวาน อันนี้ครูไหนครูปูไหม ครูหนึ่งได้แล้วนี่ครูหนึ่งได้หรือยังได้แล้วเนาะ คุณแม่รอแป๊บนึง เอาไปเลยก็ได้ค่ะแม่เลขที่เท่าไหร่อธิชาติบอก เลขที่7ไหนตรงไหนบอกยายลูกใส่หน่อยแต่น้ำแข็งเอาใส่เอก ใส่น้ำแข็งเยอะๆค่ะลูก ใส่น้ำแข็งเยอะๆค่ะ เฮ้ยเอาไปให้ตาอืดด้วยมีแก้วไหมอ่ะ เด็กๆมีแก้วอีกไหม ไปให้ตาอืดด้วย
เลย
ดูที่ชั้นเรียบให้ตะอืดด้วย
ไม่เหลือ
เฮ้ยมีหลอดความ ครับ ทำไมน้ำมันยังอุ่นอยู่ครูเอาใส่กระติกไว้เนาะ มันไม่เย็นเลย
เบิ้ลได้ไหม
ไม่ใช่หน่อยแท้ น้ำแข็งละลายเอาไปใส่ใหม่นี่น้ำแข็งเหลืออยู่ ดูที่ชั้นมีแก้วไหม เอาไปให้ตะอืดด้วยลูก ใส่น้ำแข็งหน่อยแก ใส่น้ำแข็งหลายๆมันจังแซ่บ แม่ไหวล่ะไปให้แม่ไหวด้วย
เอาลงที่ไหนวะ
เอาฉบับจริงให้มันปู
น้ำมนต์บอกว่าน้ำมนต์อยากกินน้ำ
แล้วเหรอ คุณนึงได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
หวานไหมหวานไหม
พอดี
เบิ้ลได้